คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกแล้วนะคะแต่ว่าสลากในมือเราที่เราชอบแบบเก็บเป็นใบๆแล้วลุ้นทีละตัวทีละตัวน่ะเขาก็เตรียมที่จะปรับเข้าสู่ความยั่งยืนเหมือนกันนะคะโดยล่าสุดสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลองค์กรวัฒนธรรมสีเขียวที่มุ่งมั่นสู่ความยั่งยืนได้พูดคุยกันนะคะกับพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถึงแนวทางในการเปลี่ยนผ่านสำนักงานสลากไปสู่ความยั่งยืนที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะกระบวนการผลิตสินค้าของตัวเองเท่านั้นแต่ว่ายังคงแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมอีกด้วยค่ะ
เราเห็นเรื่องของภาคธุรกิจที่ตื่นตัวนะคะคำนึงถึงเรื่องของความยั่งยืนมากขึ้น หลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะคะว่าตัวสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดำเนินกิจการทุกอย่าง แล้วก็คำนึงถึงเรื่องความยั่งยืนเป็น Green Industry ด้วย อยากให้ท่านผอ.เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืนขนาดไหนอะคะ
แน่นอนครับเราให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะครับ มันมีตัวชี้วัดที่สำคัญนะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเราได้
อืม
Green Industry ระดับ
ค่ะ
4นะครับจากกรมโรงงานนะครับหมายความว่าเราเป็นองค์กรเป็นวัฒนธรรมสีเขียว
อือฮึ
นะครับไม่ใช่เฉพาะกระบวนการผลิตสินค้าอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกกระบวนการของการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแห่งนี้
อืม
นะครับหรือว่าที่โรงพิมพ์ที่เอกมัย
ค่ะ
การคัดแยกขยะนะครับเรามีการคัดแยกขยะนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะไปทำลายขยะเนี่ยให้ถูกต้องตามกรรมวิธีของขยะนั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
เรามีเครื่องกำจัดขยะเปียกหรือเศษอาหารอย่างเงี้ยนะครับทั้งที่สำนักงานที่แห่งนี้และก็ที่โรงพิมพ์นะครับสามารถที่จะนำเศษอาหารเนี่ยไปทำเป็นปุ๋ย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับเรามีแผงโซลาร์เซลล์
ค่ะ
นะครับที่ใช้พลังงานทดแทนนะทั้งที่สำนักงานและก็ที่โรงพิมพ์สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเป็นองค์กรแห่งวัฒนธรรมสีเขียวนะครับจึงได้
ค่ะ อืม
Green Industry ระดับ 4 อีกอันนึงนะครับเราได้เครื่องหมายรับรองนะครับ
ค่ะ
Carbon Footprint
ค่ะ
นะครับจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก
ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์กรมหาชนนะครับ
ค่ะ
เราได้ในเรื่องของการที่เราสามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเป็น2สิ่งนะครับที่แสดงถึงความยืนยันว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ JLO เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมีความมุ่งมั่นนะครับที่จะรักสิ่งแวดล้อมนะครับพัฒนาสิ่งแวดล้อม
อะฮะ ค่ะ
ให้ควบคู่ไปนะครับให้ยั่งยืนไปกับ
อืม
การเติบโตของสำนักงานสลากด้วยนะ
ค่ะ นะคะ ถามถึงตัวกระบวนการผลิตสักนิดหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าสำนักงานสลากไม่ได้เปลี่ยนกระบวนการผลิตมาสู่ความยั่งยืนเนี่ย จริงๆเราผลิตมันมีผลต่อสิ่งแวดล้อมด้วยไหมคะเพราะว่ามันต้องใช้กระดาษใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเยอะขนาดไหน
มีครับมีครับ ก็ ต้องเริ่มจากการใช้พลังงานก่อน
ค่ะ
นะเริ่มจากการใช้พลังงานเนี่ยพลังงานก็ต้อง ที่ผ่านมานะครับก็ใช้พลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
คือเครื่องจักรเครื่องพิมพ์แท่นพิมพ์เครื่องจักรอะไรต่างๆในกระบวนการผลิตสินค้านะครับก็ใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่แล้ว
อะฮะ ค่ะ อืม
ซึ่งการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องใช้ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น ถ่านหิน
ค่ะ
นะครับการสันดาปหรือแม้กระทั่งใช้พลังงานต่างๆเนี่ย
อะฮะ ค่ะ
ซึ่งมันจะมีสิ่งเหล่านี้กระบวนการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ
ค่ะ ค่ะอะฮะ
ซึ่งถ้าเราลดการใช้กระแสไฟฟ้านะครับก็เราติดโซลาร์เซลล์
อืม ก็เลยใช้โซลาร์เซลล์ในกระบวนการผลิต
ใช่ก็เป็นพลังงานทดแทนใช่ก็ทำให้เราใช้ไฟฟ้าน้อยลง
อา ค่ะ
เมื่อทำไฟฟ้าน้อยลงคือกระบวนการผลิตไฟฟ้าก็จะน้อยลงไปด้วยอันนี้มันเป็นเรื่องหลักปัจจุบันเนี่ยเรามีสลากดิจิตอลแล้วเมื่อก่อนเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกระดาษใช่ไหมครับก็ต้องมีการขนย้าย
ค่ะ ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์กระดาษ
กระดาษ ซื้อกระดาษซื้ออุปกรณ์เราลดจำนวนการใช้กระดาษลงลดจำนวนการขนย้ายลง
ค่ะ
ก็ลดการใช้น้ำมันลง
อา
ก่อนหน้านี้
ค่ะ
100 ล้านฉบับต่องวดเดือนหนึ่งก็ 200 ล้านฉบับ
เยอะมาก ค่ะ
แต่ปัจจุบันอย่างที่ผมเรียนคือเราลดลงจากใบเนี่ยเป็นดิจิตอลนะครับ20
ค่ะ อืม ค่ะ
ล้านฉบับแล้วเราจะลดใบก็เลยเหลือ80
อือฮึ
ล้านฉบับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเหลือแค่160จาก200 ล้าน
ค่ะ
นะครับและอนาคตเราจะลดลงอีก
อา
ไอ้ตัวที่ลดลงเนี่ยเป็นส่วนช่วยอย่างมาก
ค่ะอยากจะให้ท่านผอ.เล่าถึงองค์กรสักนิดหนึ่งเมื่อกี้บอกว่าเนี่ยทุกชั้นของอาคารเนี่ยมีที่แยกขยะเห็นบอกว่าก็มีโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะแล้วก็รวมถึงตัวบุคลากรด้วยค่ะอยากให้พูดภาพรวมสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ คือ
ค่ะ
อันนี้ในสิ่งที่ปลูกฝังนะครับปลูกฝังเนี่ยเราก็มีการจัดคอร์สอบรมต่างๆนะครับให้ความรู้ให้พนักงานเนี่ยของเราเนี่ยตั้งแต่ผู้บริหารจนถึงพนักงานคนสุดท้ายตระหนักรู้นะครับ
ค่ะ อืม
ถึงในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เราให้ความรู้อย่างเดียว
ค่ะ
เราก็มีอุปกรณ์ให้ด้วย
ค่ะ
นะอย่างที่เรียนก็คือทุกชั้นเราเนี่ยจะมีเป็นถังขยะเนี่ยคัดแยกชัดเจนเลย
ค่ะ
แล้วก็ติดตั้งเครื่องกำจัดเศษอาหารรวมทั้งถ้าท่านเห็นเนี่ย ข้างหลังด้านหลังของเราเนี่ยจะมี
ค่ะ
สระน้ำ
อะฮะ
เราก็ใช้น้ำในสระนั่นแหละมารดน้ำต้นไม้รวมทั้งไฟที่ใช้ก็ใช้โซลาร์เซลล์
ค่ะ ค่ะ
เราลดการใช้กระแสไฟฟ้าได้ประมาณ 30% จาก 100% นะครับ
อืม อืมค่ะตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้างคะท่านผอ.สุดท้ายว่า Green Industry
ครับ
ระดับ5
ระดับ 5
จะได้เมื่อไหร่อย่างไร
ตั้งเป้าหมายไว้อีกไม่กี่ปีผมอาจจะ
ค่ะ
ยังกำหนดห่วงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็พยายามไม่ให้เนี่ยภายใน 2-3 ปีนะครับระดับ
ค่ะ
5 ซึ่งเราตอนนี้เราเริ่มแล้ว
ค่ะ
นะครับเราเริ่มหมายถึงว่าเราเริ่มจะนำวัฒนธรรมสีเขียวนะไปร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านนอกจัดกิจกรรมด้านนอก
อือฮึ อา เริ่มทำแล้ว
เริ่มทำแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้เราถึงระดับ
ค่ะ
5 นะครับก็ตั้งเป้าไว้ลักษณะนี้
ค่ะ จุดเล็กๆตรงนี้รวมๆกันและอย่างที่ท่านผอ.บอกถ้าจับมือกับภาคีเครือข่ายได้นะคะก็จะเป็นการร่วมมือกันอย่างยิ่งใหญ่มากขึ้นเลยทีเดียวและช่วยประเทศด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดิฉันจะเป็นลูกค้าชั้นดีของกองสลากต่อไปค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจเนาะ
ฮะ
เพื่อเป็นการช่วยสนับสนุนความยั่งยืนอ๋อเหรอ
ไม่ต้องประกาศหรอกครับ มีใครเขาทราบกันหมดแล้วเหรอฮะ
อ๋อเหรอทราบเหรอ
ทราบอยู่แล้วพักครู่เดียวฮะช่วงหน้ามีเรื่องสุดระบำตำบอน
เออ
โอ้
วงการศึกษาไทยเกิดอะไรขึ้น ราชบุรีมีครูคนหนึ่งชื่อว่าครูเต็นครูเต็น2 ปีตุ๋ยเด็ก 40 ราย
โอ้โห
วิ
ชายล้วน
ตาย
โดนจับ
อวัยวะเพศแล้วก็โดนจุกปาก
แค่นั้นโดนจุกก็วันนั้นแหละลูกกลับมาทีโอ้โหลูกกูสติหลุดเลยมันเหมือนมันกลัวมันบอกว่ามันไม่อยากไปเรียนอะ
โหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมกว่า 2.5 ล้านบาท โหวตได้แล้ววันนี้ถึง 12 ธันวาคมนี้ 34 HD Application โหลดฟรีโหวตฟรีมีรางวัล
เร่งความมั่นใจให้สุดแรง ให้เส้นทางข้างหน้าเป็นของคุณ อย่าให้ขีดจำกัดเหนี่ยวรั้งคุณไว้ AJEV Goddess มั่นใจไปให้สุดทาง
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ความสำเร็จเริ่มต้นจากการเลือก สู่การดูแลที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพื่อเส้นทางสู่ความสำเร็จร่วมกัน 45 ปียันมาเพราะคุณเลือกเรา
ยามาร์
ยาหม่องตราถ้วยทองใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
เศรษฐกิจแบบนี้ชีวิตมีค่า เดี๋ยวผมช่วยเองดัชมิลหน่วยกู้สู้ค่าครองชีพ ลดสุดคุ้มช่วยคนไทย วันนี้ถึง 8 มกราคม 2568 โปรบุฟเฟ่ราคาเดียว 99 บาท ซื้อแล้วยังสะสม point ได้อีกด้วย สแกนเลย
หอม นุ่มของหนูของเขา
ก็เสื้อหอมขนาดเนี้ย
ใหม่ไฮยีนเลิฟทัชอ่อนโยนจากสารสกัดคอลลาเจนธรรมชาติ ให้นุ่ม หอม ยาวนาน ทั้งบ้าน love เลย ใหม่ไฮยีน
โรซ่าพร้อม
พร้อมไม่งอน้ำร้อน
แค่เปิด แล้วอุ่น นี่ค่ะพ่อไม่ต้องเติมน้ำร้อนกินได้เลย มีเนื้อแซลมอนด้วยนะ
อร่อย
พร้อมไม่งอน้ำร้อนโรซ่าพร้อม
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
เรื่องแดดเบลล่าเอาจริง KA UV Whitening Soft Cream ช่วยปกป้องแบบ double ช่วยคุมมัน ซึมไว สยบแดดเอาจริง บางเบา เอาอยู่ กันแดดต้อง KA
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
โตโยต้าคานิวาวสแกนปั๊บรับว้าวแรก ส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุด 1.5%รับรถแล้ว ว้าวต่อ 2 ลุ้นทองคำ 30 บาท และอีกมาก รวมกว่า 231 ล้านบาท ถึง 31 ธันวาคมนี้ สแกนเลย
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี DHA
รางวัลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกรด10,000 กิโลฟรีไส้กรองฟรีค่าแรงเริ่มต้นที่590 บาท
บีควิกครับ ขอบคุณคุณลูกค้าที่มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทั้งพี่จี๊ดพี่ทอมคุณประเสริฐคุณเลิศนะสมศรีพี่หมีพี่หม่ำน้องเป้นะปิ่นพี่เบลน้องอ้วน
ถึง 31 ธันวาคมนี้
Nescafe Blend and Brew
อร่อย
จริง อร่อย ทำ เนสกาแฟ Blend and Brew อร่อยทำถึง ใช้วิกซอไม่ต้องล้างบ่อยมีสารเคลือบช่วยกันคราบช่วยปกป้องอย่างต่อเนื่องวิกซอสะอาดนาน
ยิ่งร้อนยิ่งคันคันตลอดเวรังแคตลอดวัน ต้อง Head and Shoulders Cool Menthol ช่วยขจัดรังแคแบบสุดคูลมั่นใจ 100% รู้สึกเย็นตลอดวัน Head and Shoulders
ชีวิตถ้าไม่เริ่มสู้เปอร์เซ็นต์ชนะก็เป็นศูนย์ ไปต่อพุ่งสู่เป้าหมายด้วยใจเต็มร้อยยามาฮ่าฟินสีใหม่รับประกันนาน 5 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางถึง 31 ธันวาคมนี้
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี DHA
อมรินทร์ Baby and Kids Fair งานนี้แม่ต้องมาลดกระหน่ำส่งท้ายปี สินค้าแม่ลูกฟรี กิจกรรมอีกเพียบ วันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคมนี้ไบเทคบางนา 0856614629
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิ ช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ใช้วิกซอไม่ต้องล้างบ่อยมีสารเคลือบช่วยกันคราบช่วยปกป้องอย่างต่อเนื่องวิกซอสะอาดนาน
มาม่าโอเคสควิดอิงสเกมไหม
กรุงเทพประกันชีวิตเชื่อว่าความใส่ใจมีได้มากกว่าในเล่มกรมธรรม์
สวัสดีครับ
แม่ ไปหาหมอกัน
เราจึงมีบริการเสริมนอกกรมธรรม์รถรับส่งไปกลับโรงพยาบาล
เสร็จงานแล้วไปรับนะแม่
กายภาพบำบัดที่บ้านและบริการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน บริการเสริมนอกกรมธรรม์จากกรุงเทพประกันชีวิตที่คิดจากความใส่ใจ กรุงเทพประกันชีวิตเชื่อมั่นในพลังของความใส่ใจ
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว แวนิชสูตรสีขาว เปลี่ยนผ้าหมองให้ขาวขึ้นถึง 5 ระดับ เม็ดอมไมบาซินซิงพลัส ATM PU 2 in 1 กันซึมจอมพลังจากอุไรเพน AJEV มั่นใจไปให้สุดทาง ใหม่วิกซอออกซี่กลิ่นสปริงเฟรช
8:26 นาทีหน้าจอทีวีนะฮะก่อนจะไปดูเรื่องเลวร้ายในวงการศึกษาไทยมาดูเรื่องเลวร้ายบนถนนบ้านเราประเทศไทยก่อนเป็นเหตุสยอง2ปากีไม่รู้ท่าไหนขับรถไปเที่ยวไทยขับรถเที่ยวไทยตั้งใจน่าจะไปจังหวัดน่านกลับมาเกิดเหตุการณ์ร้ายตายที่แพร่ครับ
เอ้า
เห็นนะครับ ตรงนั้นเป็นรถนะครับ รถที่เป็นเกิดอุบัติเหตุรถติดแก๊สเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็